มันห้ามไม่ได้จริงๆที่วันนี้ข้าเกิดได้กลิ่นแปลกประหลาดไม่ธรรมดา กลิ่นอะไร ที่มันเตะจมูกข้า แทบจะเหมือน แทบจะเหมือนเลยกับกลิ่นของ ลูกคน เมาคลีเป็นสมาชิกของฝูงข้า Shere Khan เมาคลีเหรอ มีการตั้งชื่อให้ซะด้วย ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่สัตว์ไปรับเอาคนมาเลี้ยงในป่า เขาเป็นแค่ลูกคนใบหน้าข้าไม่เตือนเจ้าเลยแล้วว่าคนเมื่อโตแล้วทำอะไรได้ ย้ายถิ่นล่าเหยื่อไปสองสามปีสรรพสัตว์ล้วนลืมกฎเกณฑ์ไปซะสิ้น เอาเป็นข้าจะเตือนให้ว่าลูกคนจะโตเป็นคนเต็มตัวและพวกมันเป็นเผ่าพันธุ์ต้องห้าม เจ้าคงรู้อยู่ข้ามาทำไม ลูกคนออกจากป่าไปแล้ว ข้าว่าข้าประกาศชัดนะว่าให้เจ้ามอบตัวเขาให้ข้า เราไม่ได้เลี้ยงเขาแล้ว เขาออกจากฝูงไปแล้ว งั้นถามหน่อยละกันว่าเขาไปไหน เขากลับไปอยู่กับเผ่าพันธุ์เขา สรุปว่าลูกคนไปจากป่าแล้ว ถูกต้อง เจ้ากับข้าหมดประเด็นพิพาท และที่สำคัญเหนือสิ่งใดคือป่าสงบสุข คงจบเรื่องแค่นี้สินะ เว้นแต่ข้าจะล่อมันกลับมาที่นี่ได้ เห็นข้าอยู่ในสายตาแล้วสินะที่จริงก็ไม่ได้ยากให้เป็นแบบนี้พยายามพูดคุยดีๆแล้วที่ข้าขอมีเพียงสิ่งเดียวแต่พวกเจ้ากลับปฏิเสธฉะนั้นพอทีกับการเจรจากระจายข่าวไป จนกว่าข้าจะได้ตัวลูกคนเนินเขานี้เป็นถิ่นข้าในเมื่อเจ้าไม่สนองต่อเหตุผลก็จงรู้ซึ้งถึงความกลัว